พบกับช่องโมโมครับนะทุกคนวันนี้ก็จะมา รีวิวกล่องสุ่มทำเองนะ ด้านนี้ก็จะ แบบเราทำนานมากทำแบบเป็นชั่วโมงอะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านเดี๋ยวแกะก่อนดีกว่า นี่นะ แล้วก็เขามีเราแใส่เยลลี่ไปด้วย แกะตรงไหนอ่ะ แกะตรงนี้ เอ่อ ที่มันใช้ได้อยู่ แกะตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะ แกะตรงนี้ด้วยนะแกะต้องสองฝั่ง อึ๊บแป๊บนึง โอเค ดึงออกเลยแล้วกันนะทุกคน จริงๆอ่ะทุกคน เออเออ นี่หลุดมาแล้ว โอเคนี่ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าคืออันนี้คือฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งนี้ก็คือด้านหลังแต่เราจะแกะขนมก่อน ก็คือเยลลี่เยลลี่บัส ทานสุกบัสนะ แต่ทำไมหน้าซองของเรามันเป็นเยลลี่ซันซูบัสแต่ทำไมพอเข้ามามันเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างไรเราก็ได้มาแล้ว ที่เราเคยเอามาโรงเรียนทุกคน เราเคยเอามาแล้วที่โรงเรียนเป็นรสองุ่นนั่นนั่นแหละเหมือนกับอันนั้นแหละ จำได้ไหมคนที่กินคนที่กินเยอะตายไป นี่เดี๋ยวเราจะมากินที่หลังเราไม่จะมาแกะก่อนเลย นี่นี่เราตั้งใจวาดมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แกะ เออเออ ก็จะเป็นที่แกะมันต้องแกะตองฝั่งนะ เขามีตัวให้เลือก คือจังทีเอเอ คอปเปอร์พิมพ์ภูทชัยฝั่งนี้ก็จะมีแน็กฮาร์ปขุนพล ทุกคนแล้วก็ซีเข็ดนะ เรามาแกะกันเลยถ้าเป็นเราอะ ถ้าให้เลือกตัวเดียวอะเราเลือก เอ เอ ไม่ก็พิมพ์ไม่ก็คอปเปอร์ แต่ถ้าให้เลือกแบบ แบบ แบบ เออแต่ถ้าเราเลือกจริงๆอ่ะเราเลือกแบบทุกคน มาแกะกันเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยเนาะ มันจะแกะยากหน่อย เพราะว่ามันเป็นกล่องกระดาษ เออ นี่เอาแกะเลยฝั่งนี้แล้วก็จะมาแกะฝั่งนี้กันต่อ อุ้ยกระดาษขาดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร แล้วก็แกะยังไงต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเออได้แล้วได้แล้วแป๊บนึง ผม มันก็จะมีแกะออก ให้แกะ นี่ข้างในก็จะมองเห็นกันไหมมันจะมีซองอยู่ จะหยิบมาดูแล้วกัน อืมอุ้ยสติกเกอร์ ก็จะมีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะเห็นเขาบอก แต่เราก็ต้องแกะทางหน้าไหมหรอไม่อยากแกะเลยอ่ะ แต่เราจะเอาสติกเกอร์มาให้ทุกคนดูด้วยนะ สติกเกอร์อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราเทสติกเกอร์ลง เดี๋ยวจะเอาเออมันหล่นลงมา นี่จะเป็นสติกเกอร์วงบัสแบบนี้เลยนะแต่ว่าเราต้อง ก่อนเราจะมาดูสติกเกอร์เรามาดูนี้กัน มันคืออะไรทุกคนเรามองไม่ชัด บี ยู เอส ใช่ไหม บี ยู เอส เราจะมาแกะกันเลย โอ้ยมันหลุดออกมาแบบนี้เลย นี่เป็นการ เป็นการเยอะมากเลย เออตก แต่มันเยอะจริงๆเดี๋ยวเรามาเอาสติกเกอร์กันก่อนนะก่อนที่จะไปกินขนม เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ออกมาก่อน จะหมดหรือยัง มีอีก ก็ลงมาสิ นี่ไหม โอเคหมดแล้วนะแต่เราชอบตรงที่เราวาดอันนี้มากเลยอะวาดเองชอบเอง นี่ก็คืออันนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะมี หลายตัวมากเลยเดี๋ยวเราจะไม่ติดก่อนเราจะมากินขนมกันเลยนะ นี่ ตัด ชับ เรามากินกันเลย บีบไม่ออก ปี๊บไปออกโอเคอ๋อ อืมอร่อยนะทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะที่ เซเว่น ทุกสาขา บ๊ายบาย แต่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่อง โมโมครับด้วยนะ ให้พี่พิมพ์ปิดคลิป